นะจ๊ะที่มาปรึกษาที่บอกว่าคือทำบุญบ่อยนะครูทำทำบุญกับคนบ้าเนี่ยทำบ่อยมากเลยนะคะแต่ทำไมชีวิตพี่ติดขัดเหลือเกินพี่ไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ถ้าเราได้ฟังในเรื่องของความรู้มากพอเราก็จะเข้าใจในเรื่องของบันไดบุญเพิ่มมากขึ้นวันนี้บุญนะคะที่ส่งผลได้รวดเร็วมากๆเลยแล้วก็กำกำลังบุญเขาเรียกว่าอะไรอะ ฐานบุญที่สูงสุดนะคะทานศีลภาวนา ภาวนานี่สูงที่สุดนะคะ เร็วด้วย เพราะฉะนั้นการภาวนาของเรานี่คือสุดของสุดแล้วตัวเราล้วนๆนะคะไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว ทุกลมหายใจเป็นบุญได้ อีกอย่างหนึ่งคือตัวเราเนี่ยแหละ รับเต็มๆเลยนะคะ ยิ่งหมั่นภาวนามากเท่าไหร่ใจยิ่งเบาโปร่งโล่งสบายมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งดีกับตัวเรามากเท่านั้นนะคะสุขภาพก็ดีกายก็ดีใจก็ดีไปด้วยนะคะ ดีมากๆเลย สุดท้ายแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่ความสุขเต็มที่เต็มเหนี่ยว อ่าทำบุญโดยหวังผลตอบแทนครับทำใจ ไม่หวังผลใช่ไหมพี่พกิน <laughs> เออ ทำบุญแบบไม่คาดหวังนะคะทำบุญแบบไม่คาดหวังเดี๋ยวมันจะมาเองนะคะ แต่สิ่งที่เรารู้คือเมื่อไหร่ที่ฐานบุญเรามากพอชีวิตเราจะง่ายดายสุขสบายสร้างบุญสร้างบารมีอย่างง่ายดายสะดวกสบายมากๆเลยนะคะวันนี้คุณจะไปวัดถามว่าคุณเติมน้ำมันไหม จ่ายค่าน้ำมันรถไหม จ่ายค่าแท็กซี่ไหมจ่ายค่าแกร็บไหมการดำเนินชีวิตของเราล้วนแล้วแต่ต้องใช้เงินถูกไหมคะเพราะฉะนั้นจะให้มันง่ายมันคล่องเราต้องมีตัวกลาง อ่าเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะแต่หลายคนติดขัดที่ไหนคะ ติดขัดที่เงินถูกไหมจ๊ะ อยากให้ซื้อง่ายขายคล่องอยากเป็นคนที่มีเหลือกินเหลือใช้ กลับไปดูข้อเมื่อกี้ค่ะ ทำให้มีความสุขซะก่อน ทำให้ตัวเราเองมีความสุขซะก่อนบางคนบอกโอ๊ยรอให้มันได้ก่อนครูแล้วค่อยมีความสุขตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลย คุณไปผิดทางมากเลย คุณต้องมีความสุขก่อนแล้วความสุขก็จะพาพี่เงินพี่ทองหลั่งไหลมาหาคุณเองอืม สุขให้ได้ สวัสดีจ้าพี่วคินบอกติดขัดที่ใจครับ <laughs> ก่อนมันจะมาที่ใจนะมันจะมาที่นี่ก่อนเออมันจะมาที่หัวของเราก่อนนะคะถ้าเราเปลี่ยนความคิดแล้วเราเปลี่ยนความเชื่อเราได้ทุกอย่างจะง่ายดายและสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญ การที่จะให้บุญบารมีของเรานั้นหนุนนำดวงชะตาของเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก่อนทำบุญ ต้องรู้สึกดี เหมือนวันพุธที่จะถึงนี้นะคะเตรียมละ เตรียมละวันพุธที่จะถึงนี้ บางคนเตรียมตั้งแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารอ่า บางคนเตรียมแล้วนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารโอ้โหเตรียมละเมนูอะไรดีเนาะอ่าอยากจะทำแบบนั้นอยากจะทำแบบนี้นะคะให้ปู่ย่าตายายของเรานะคะมีความปลื้มปิติมีความสุขที่จะจัดสรรปันส่วนว่าเฮ้ยตรงนี้นะเมนูอันนี้นะตรงนั้นนะบางคนจะขายที่ขายบ้านนะคะแนะนำเลยไปทำที่ที่ตรงนั้นนะคะพี่อะไรนะจ๊ะที่ที่มาปรึกษาเรื่องที่อยากขายบ้าน
พี่คอนศรี
อ่า
กรวดน้ำกรวด
อยากขายบ้านนะคะอยากขายบ้านให้ได้ คือหลายๆคนนะที่มาบอกผลลัพธ์นะจ๊ะ จุดเทียนแปดเดือนแปดเนาะที่คนที่ขายบ้านนะคะ
อือหือ
ขายบ้านเร็วมากนะคะจุดให้น้องด้วยน้องไม่ได้มาจุดเองนะคุณพี่เป็นคนฝากให้ครูจุดนะคะให้น้องชายน้องชายอยากขายบ้านได้ค่ะครูนะคะหลังจากจุดเทียนแล้วปุ๊บโอ้โห อัศจรรย์มากนะคะขายได้อย่างง่ายดายเลยครู จากที่แบบประกาศมานานมาก อืม จากที่ประกาศมานานมากนะคะเพราะฉะนั้นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะอ่า ความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะแล้วที่สำคัญคือ ไหว้วันพุธสุดปังนะคะไหว้วันพุธสุดปังเตรียมแล้วใจต้องมีความสุข เบาโปร่งโล่งสบาย ไม่เอาความคาดหวังไปฝากกับตากับยายนะคะ อ่าถ้าเขามีพลังถ้าเขามีแรงนะเขาได้รับบุญกุศลโอ๊ยเดี๋ยวเขามาช่วยเหลือเกื้อกูลเอง อ่าโอเคไหม เราทำบุญเราจะไม่คาดหวังนะคะ คือหลายคนน่ะรู้ว่าเพื่อนๆเขาได้อ่ะโอ้ฉันก็อยากทำบ้างนะฉันก็อยากถูกเลขฉันก็อยากถูกหวยฉันก็อยากขายดีนะคะแต่ต้องรู้เคล็ดลับข้อนี้ ทำด้วยความสุขใจ ทำด้วยความ อิ่มใจ ต้องเอาบุญไปฝากนะคะต้องเอาบุญไปฝาก โอเคไหมคะ ข้อต่อไปคือ เวลาที่ทำ ต้องมีความสุข ขณะที่เราได้ทำบุญหรือขณะที่เราได้ทำกิจกรรมใดๆก็ตาม ไหว้วันพุธ จุดเทียนนะคะภาวนา ทำงานช่วงต่างๆเลยนะคะอิริยาบถของเราต้องเป็นช่วงที่มีความสุข ไม่คาดหวังไม่ใช่แบบสาธุขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้คือคิดแต่อยากได้อยากได้อยากได้ยิ่งคิดยิ่งไม่ได้เคยเจอไหม ยิ่งคิดยิ่งไม่ได้อืมนะคะ วันนี้น้องมะปรางอยากโทรหาครูอ่ะโทรมาจ้ะมะปรางเดี๋ยวไลฟ์จบก่อนนะพี่อ้วนไลฟ์จบก่อนนะ <laughs> ให้พี่อ้วนไลฟ์จบก่อนนะลูกนะ <laughs> ไม่ได้คุยกับน้องเลย <laughs> อยากขายบ้านเหมือนกันค่ะครูฝากจุดเทียนเดือนสิบแล้วขอให้ขายบ้านได้นะคะ ฟังต่อฟังต่อพี่ติชดา อ่าเคล็ดลับมาแล้วนะคะ เคล็ดลับมาละ ในระหว่างที่ทำนะคะ หรือในทุกๆวันของเราให้มันระลึกถึงบุญที่เราเคยทำให้มันระลึกถึงบุญที่เราเคยทำและปลื้มปิติมีความสุขกับการภาวนาตลอดนะคะถ้าอยากให้บุญส่งผลเร็วนะ และข้อสุดท้าย หลังจากที่ทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสองวันสามวันจากการทำบุญทำโรงทานหรือได้โอนตังร่วมบุญถวายข้าวสารหรือแม้กระทั่งได้ทำกิจกรรมใดๆก็ตาม มีความสุขระลึกถึงบุญนะคะ สุขให้มันตลอดอิ่มให้มันตลอดนะคะไม่ต้องไปนึกถึงว่าโอ้อยากขายเนาะโน่นนี่นั่นนะคะไม่ต้องไปแบบโอ้อยากถูกหวยมากนะคะ เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นความสุขใจมาแทน ใครที่ไม่มีในตอนนี้ติดขัดในเรื่องของการเงินหยอดไว้วันละหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งบาท นะคะทำตามสูตรที่ครูบอก ถึงเวลาโอนตังร่วมบุญนะคะหรือจะจ่ายค่าน้ำค่าไฟชำระหนี้สงฆ์อะไรก็ตาม อธิษฐานจิตทุกครั้งที่ได้ทำบุญนะคะ ไหว้วันพุธให้นึกถึงตาถึงยายของเราหรือเจ้าที่ที่เราอยู่ได้หมดเลยนะคะพี่ เอ บี ได้หมดเลยปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางบ้านเรานะคะเทวดาประจำตัวเราอ่ะนึกถึงแค่นี้ นึกถึงแค่นี้ก่อนนะคะเยอะกว่านี้เดี๋ยวจำไม่ได้ <laughs> แต่ถ้าทุกวันอ่ะเดี๋ยวมันจะซึมซับเข้าไปเองนะคะทุกคนอ่าสังเกตพี่ๆทุกคนสิรวยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีกในตอนนี้นะคะเฮงมาก เฮงมากๆเลยพี่สีนะคะทุกคนเมื่อคืนพี่สีมาบอกเราว่าสี่หกสิบใบใช่ไหมคะ เอ้ยสิบห้าใบนะคะ สี่ หก สิบห้าใบนะคะ วันนี้มาบอกครูอีก สาม สี่ สี่ นะคะ เลขหน้าสามตัว เลขหน้าใช่ไหม
เลข
สาม เลขท้ายไหม
เลขท้าย
เลขท้ายสามตัวนะคะ สิบใบค่ะแม่เจ้า โอ้โห
งวดนี้แสนแตกครับ
วันนี้แสนแตกเลยนะคะ สุดยอดมาก เห็นไหม คือเชื่อและศรัทธาแล้วนะคะ เอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่นะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ครูอ้วนน่ารักเสมอ ขอบคุณมากๆ คำแนะนำที่ดี เข้ามาแล้วมีความสุขจ้า ขอบพระคุณค่ะ ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ตังถล่มทุกๆคนนะคะ เอาแบบนี้